สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แม้ว่าในใจของพวกเขาจะมีความหวังอยู่เสมอ แต่มู่ซ่งเทียนและจีหงบินก็ยังเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เมื่อฉากนี้ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาจริงๆ ที่หนึ่งแชมเปี้ยน แชมป์ของการทดสอบเป็นของโรงเรียนเทียนหลัว ซึ่งเป็นห้องเยาวชนพลังสูง ในขณะนี้มู่ซ่งเทียนหลั่งน้ำตา หลังจาก 3 ปีครึ่ง เขาทุ่มเททั้งกายและใจในขณะนี้ เขารู้สึกว่าทุกอย่างคุ้มค่าขึ้น เขาไม่เคยคิดว่าที่หนึ่งจะเป็นของพวกเขา ประเด็นนี้เกี่ยวข้องอะไรด้วย จู่ๆจีหงบินก็ถามด้วยความงุนงง มู่ซ่งเทียนแข็งอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเช็ดน้ำตา ขยี้ตาและมองอย่างตั้งใจ 20,341 คะแนน อะไรนะ อันดับ 2 1,231 คะแนน สิ่งนี้ อันดับที่ 1 สูงกว่าอันดับที่ 2 ถึง 19,000 คะแนน ยิ่งไปกว่านั้นคะแนนรวมของ 99 คนถัดไป ไม่สูงเท่ากับทีมอันดับหนึ่งของหลานเซียนโหย เมื่อวานนี้จีหงบินและคนอื่นๆไม่ได้ถามมากเกินไปเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในเพราะหลานเซียนหยูดูเหนื่อยล้ามากในตอนนั้นยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาได้เรียนรู้สถานการณ์ที่ส่วนใหญ่จากนักเรียนคนอื่นๆ การเอาชีวิตรอดคือศูนย์กลางของการประเมิน หลานเซียนหยูและคนอื่นๆที่รอดชีวิตได้นานกว่า จะมีระดับที่ดีโดยธรรมชาติ แต่ทว่าตามข้อมูลที่อยู่ตรงหน้านั้น มันเกินไปใช่ไหม อาจเป็นความผิดพลาดก็ได้ มู่ซ่งเทียนพูดตะกุกตะกัก จีหงบินพูดอย่างเด็ดขาดว่า เป็นไปไม่ได้โรงเรียนสื่อไดเคอร์เข้มงวดมาก พวกเขาทำผิดพลาดในเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ต้องมีสถานการณ์พิเศษบางอย่างที่ให้คะแนนรางวัลพิเศษแก่พวกเขา เพียงแต่ว่ามันสูงเกินไปจริงๆ มันไม่ใช่แค่สูงเกินไป แต่มันสูงมากเกินจริงๆ เกิน 20,000 คะแนน มันจะเป็นคะแนนระดับไหน ข้าเกรงว่าจะไม่ใช่แค่ดาวเทียนหลัวเท่านั้น หากรายการการประเมินในการทดสอบเหมือนกัน ในสหพันธ์ทั้งหมดครั้งนี้ผลลัพธ์นี้ น่าจะเป็นครั้งแรกใช่ไหม ท้ายที่สุดมันน่าจะสูงเกินไปและสูงเกินกว่าทั้งสหพันธ์ทั้งหมด ไม่ เราลองไปถามพวกเขาว่าพวกเขาทำอะไร มู่ซงเทียนนั่งนิ่งต่ออีกไม่ได้ กระโดดขึ้นและเดินออกไปข้างนอก จีหงบินตามมาติดๆ ไม่นานพวกเขาก็มาถึงห้องพักหมายเลข 333 อีกครั้ง เฉียนเล่ยและหลิวเฟิง ซึ่งกำลังพยายามทำสมาธิเพื่อดูว่าพวกเขาสามารถเข้าสู่การทำสมาธิลึกได้หรือไม่ ถูกเรียกออกมา อะไรนะ พวกเราเป็นอันดับหนึ่งงั้นเหรอ เป็นแชมเปี้ยนงั้นเหรอ เฉียนเล่ยชี้นิ้วด้วยความตื่นเต้น แชมเปี้ยน หลิวเฟิงก็ตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นเช่นกัน อันดับที่สองมีมากกว่า 1,000 คะแนนเพียงเล็กน้อย และพวกเจ้ามีมากกว่า 20,000 คะแนน พวกเจ้าทำอะไรลงไป มู่ซ่งเทียนถามอย่างกระตือรือร้น เฉียนเล่ยและหลิวเฟิงมองหน้ากัน แต่ทั้งคู่ส่ายหัวพร้อมกัน ข้าบอกไม่ได้ ท่านสามารถถามเซียนหยูได้เท่านั้น เราได้คุยกันแล้วเมื่อวานนี้ และเราจะไม่บอกเรื่องนี้เกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนั้น จะมีการประเมินในภายหลังดังนั้น เราจึงเปิดเผยตัวเองไม่ได้ก่อนเวลาอันควร มู่ซ่งเทียนจ้องมองพวกเขาอย่างตกตะลึง อะไรนะ เป็นความลับงั้นเหรอ เฉียนเล่ยหัวเราะเบาๆ เซียนหยูเป็นคนสุดท้ายที่จะพูดเมื่อเขาตื่นขึ้น ท่านสามารถถามเขาได้ถ้าเขายินดีที่จะพูด เขาจะบอกท่าน ถ้าเขาไม่ต้องการ นี่คือความลับของเรา ฮ่าฮ่า แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน หัวใจของเขากำลังโบยบิน ความหดหู่ที่เกิดจากการเสียสละในการรับคัดเลือกก่อนกำหนดได้หายไปแล้ว เมื่อเห็นท่าทางประหลาดใจของมู่ซ่งเทียน เขาก็รู้สึกสดชื่นเล็กน้อย ถ้าข้าบอกเรื่องที่ข้าได้รับการคัดเลือกล่วงหน้า และข้าปฏิเสธไป ท่านอาจจะตกใจมากกว่านี้ ในที่สุดมู่ซ่งเทียนและจีหงบินก็ไม่ได้ถามอะไรเลย ก่อนที่พวกเขาจะจากไปหยินแทนฟานรีบวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วและพูดขึ้นว่า เขากำลังเข้าสู่สมาธิลึกอย่างนั้นเหรอ เขาประหลาดใจมาก อาณาจักรทะเลจิตวิญญาณ เขาจะเข้าสู่อาณาจักรทะเลจิตวิญญาณหรือไม่ ฮ่าฮ่า เจ้าเป็นศิษย์ของข้า สมเป็นศิษย์ของข้าจริงๆ เรามาพูดถึงประเด็นต่างๆในภายหลัง แต่ทว่าการประเมินรอบต่อไปจะเริ่มเมื่อใด มู่ซงเทียนรีบพูดขึ้นว่าอีก3วันถัดไป หยินเทียนฟานพูดขึ้นว่า ไม่รับประกันเวลาสำหรับการทำสมาธิลึก เขาจะตื่นขึ้นในอีก3วันได้หรือไม่ นอกจากนี้ เขาต้องหมุนวงล้อแห่งโชคชะตา เพื่อรับรางวัลในการทดสอบ เขาดูตื่นเต้นและกระตือรือร้นที่จะลอง เกี่ยวกับวงล้อแห่งโชคลาภ เขาและจีหงบินเคยได้ยินเรื่องนี้เท่านั้น และไม่เคยเห็นว่ามันคืออะไร แต่ว่ากันว่ามีของดีอยู่ในวงล้อแห่งโชคลาภ ด้วยทรัพยากรทางการเงินที่โรงเรียนซือไดเคอร์สะสมมานับหมื่นปี มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นของธรรมดา เมื่อพวกเขาอยู่ในโรงเรียน นักเรียนทุกคนที่หมุนวงล้อแห่งโชคลาภตราบใดที่พวกเขาเข้าโรงเรียนซือไดเคอร์ในภายหลัง ความน่าจะเป็นที่จะได้เข้าไปในร้านด้านใน ดูเหมือนจะสูงเป็นพิเศษ พวกเขายังจำมันได้ เป็นการดีที่สุดที่จะสามารถจับรางวัลที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของวงล้อนำโชคได้โดยตรง ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการประเมินครั้งต่อไป มันน่าจะใช้เวลาไม่นาน ระดับพลังวิญญาณของเขาต่ำดังนั้น มันจึงไม่นานเกินไป จีหงบินพูด ในความเป็นจริงหลานเซียนโหยไม่ได้ทำให้พวกเขารอนานเกินไป เมื่อตกกลางคืน จิตวิญญาณของหลานเซียนโหยจะค่อยๆกลับคืนมา เขารู้สึกสดชื่นไปทั้งตัว ในโลกที่เขารับรู้ กระแสน้ำวังวนสองสี สีทองและสีเงินกำลังไหลตามธรรมชาติ เป็นเพียงว่าเขาดูเหมือนจะเห็นทุกอย่างชัดเจนมากขึ้น เส้นลมปราณและกระดูกดูเหมือนจะปกคลุมด้วยทองคำและเงิน และพวกมันถูกจัดเรียงอย่างสม่ำเสมอในตราแกง มีความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างทั้งสอง แต่สัมผัสและผสมผสานกันเล็กน้อย ร่างกายของเขาดูเหมือนจะประกอบด้วยสองสีนี้ สติของเขากลับคืนมา พลังจิตของเขาถูกปลดปล่อย และเขาไม่ได้ลืมตาแต่หลานเซียนโหยสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าในหอพัก หลิวเฟิงและเฉียนเล่ยต่างก็นั่งสมาธิและทำสมาธิ หอพักทั้งห้องเงียบมาก แต่แม้แต่เศษฝุ่นก็อยู่ในการรับรู้ของเขา การขยายความคิดของเขาทำให้เขาค่อยๆ รู้สึกว่าในทางเดินข้างนอก เขาสามารถมองเห็นได้ไกลเหมือนตาของเขา มันเป็นความงามสุดจะพรรณนา นอกจากนี้ยังมีความรู้สึกสบายที่ร่างกายทั้งหมดถูกรวมเข้าด้วยกัน จิตใจก็เหมือนทะเล กว้างใหญ่ไร้ขอบเขตนี่คือ อาณาจักรทะเลแห่งจิตวิญญาณ พลังจิตของเราแตกสลายหรือไม่ มันทะลุทะลวงไปมากกว่า 500 คะแนน เข้าสู่ระดับของอาณาจักรทะเลแห่งจิตวิญญาณแล้วจริงๆหลานเซียนหยูรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว เมื่อเทียบกับการฝึกฝนพลังวิญญาณที่ช้าของเขา ความเร็วในการพัฒนาพลังจิตวิญญาณของเขา สามารถอธิบายได้ว่าน่าทึ่งเท่านั้น เขาอายุน้อยกว่า 12 ปี และความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเขาได้เข้าสู่อาณาจักรทะเลจิตวิญญาณแล้ว ในอนาคต เขาจะพัฒนาต่อไปด้วยความเร็วสูงอย่างไม่ต้องสงสัย และความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของอาณาจักรทะเลจิตวิญญาณ จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งโดยรวมของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย การลืมตาทั้งสองข้างอย่างเป็นธรรมชาติ การมองเห็น และการรับรู้ทางจิตวิญญาณซ้อนทับกัน และทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นในดวงตาของหลานเซียนโหยดูเหมือนจะมีกระแสไฟเย็นเยือกกระพริบสองครั้ง ความว่างเปล่าสร้างกระแสไฟ และห้องมืดสร้างแสงสว่าง เฉียนเล่ยลืมตาขึ้นทันทีและมองไปที่หลานเซียนหยูที่อยู่ตรงข้ามเขาราวกับสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของเขา หรือได้รับการกระตุ้นจากพลังจิต ตื่นแล้วงั้นเหรอเฉียนเล่ยยิ้ม หลานเซียนหยูพยักหน้า รู้สึกถึงพลังจิตวิญญาณที่ควบแน่นในร่างกายของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในสถานะสูงสุด และแม้แต่พลังวิญญาณที่เติบโตช้า ก็ดูเหมือนจะได้รับประโยชน์มากมายจากการทำสมาธินี้ ทันทีที่เฉียนเล่ยพูดหลิวเฟิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ตื่นขึ้นเช่นกัน เราได้อันดับที่หนึ่งในการทดสอบ เฉียนเล่ยหัวเราะ แชมเปี้ยนงั้นเหรอหลานเซียนหยูตะลึงไปครู่หนึ่งแม้ว่าเขาจะเดาว่าผลลัพธ์น่าจะออกมาดี แต่เมื่อเขาได้แชมป์จริงๆมันก็น่าตกใจ ใช่ ข้าได้ยินมาว่า เรายังมีรางวัลรออยู่ โชคดีที่เจ้าตื่นขึ้น ไม่งั้นพรุ่งนี้เราสองคนก็จะต้องไปจับฉลากแทนเจ้า เคยได้ยินเรื่องวงล้อนำโชคไหมหลานเซียนหยูกระพริบตา รางวัลจากโรงเรียนซือไหลเคอร์งั้นเหรอ เฉียนเล่ยพยักหน้า หลานเซียนหยูยิ้มข้าแค่รู้ว่า ผลเสริมที่ข้าให้เจ้าจะเพิ่มโชคของเจ้าหรือไม่ เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดทั้งเฉียนเล่ยและหลิวเฟิง ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ แชมป์ พวกเขาคือแชมป์ ทั้งสองคนจำสิ่งที่หลานเซียนหยูพูดไว้ก่อนหน้านี้ได้พร้อมกัน พวกเขาจะเข้าเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ด้วยกันอย่างแน่นอน ข้าหิว เจ้านั่งสมาธิมา2 วันแล้ว เจ้าจะต้องหิวอย่างแน่นอน เราจะไปกินข้าวกับเจ้า เขาตรงไปที่หยินเทียนฟานเพื่อรับประทานอาหารในเตาขนาดเล็ก และในขณะที่หลานเซียนหยูรับประทานอาหาร เขาได้ยินเกี่ยวกับการทำสมาธิลึกของเขาโดยธรรมชาติ แล้วเขาจะไม่ลังเลที่จะแบ่งปันประสบการณ์กับคู่หูของเขาแต่ทว่าเขาไม่มีประสบการณ์มากนัก และเมื่อเขาไปถึงสถานะนั้น เขาก็เข้าสู่สภาวะนั้นโดยธรรมชาติ หยินเทียนฟานทดสอบความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเขาโดยตรง มันมีคะแนน 505 นี่เป็นข้อมูลล่าสุด และเป็นพลังทางจิตวิญญาณที่เข้าสู่ในระดับทะเลแห่งจิตวิญญาณหลานเซียนหยูเกือบจะกินอาหารของหยินเทียนฟานจนหมดดังนั้น เขาจึงพอใจ ผลลัพธ์ที่ดีได้รับจากการทดสอบนี้ ได้รับการยอมรับอย่างมากจากโรงเรียน และการสนับสนุนสำหรับห้องเรียนเยาวชนที่มีพลังสูง ก็ได้รับความเข้มแข็งอีกครั้ง มีการตัดสินใจแล้วว่า นักเรียนทั้ง 5 กลุ่มที่เข้าร้อยอันดับแรก ในการทดสอบจะใช้วัตถุดิบหายากสำหรับมื้ออาหารของพวกเขาในภายหลัง เพื่อช่วยให้บรรลุผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เจ้าได้รับ 20,000 คะแนนได้อย่างไร บอกข้ามาเร็วๆ ยินเทียนฟาน เรียกจีหงบินและอาจารย์สองคนหลานเซียนหยูมองเขาด้วยสายตาที่ร้อนแรง ต่อหน้าสองคนนี้หลานเซียนหยูไม่กล้าปิดบังอะไรดังนั้น เขาจึงอธิบายขั้นตอนในการจัดการกับมันโดยละเอียด เมื่อฟังคำบรรยายของเขาจีหงบินและยินเทียนฟาน มีการแสดงออกที่แตกต่างกันเห็นได้ชัดว่า ใบหน้าของจีหงบินมืดเล็กน้อย แต่ใบหน้าของยินเทียนฟานเต็มด้วยความตื่นเต้น เขาตบไหล่ร้านเซียนหยูอย่างแรงใช่แล้ว เจ้าสมควรที่จะเป็นลูกศิษย์ของข้าจริงๆ ยินเทียนฟานหัวเราะตอนนี้ข้าสามารถส่งต่อประสบการณ์การต่อสู้ระหว่างดวงดาวให้กับเจ้าได้อย่างปลอดภัย จีหงบินตะคอกความแข็งแกร่งส่วนบุคคลเป็นรากฐานของทุกสิ่งปรากฏว่าคะแนน 20,000 คะแนนของเจ้าขึ้นอยู่กับการฉวยโอกาสเจ้าต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้เพื่อพัฒนาระดับการฝึกฝนของเจ้าเป็นวิธีที่ถูกต้องอย่าคิดมากกับเรื่องยุ่งๆพวกนั้น ยินเทียนฟานพูดด้วยความโกรธความโกลาหลคืออะไรนี่คือความสงบสติปัญญาและการปรับตัวความรวดเร็วเจ้ารู้อะไรไหมไม่ฉะนั้นเจ้าจะไม่สามารถเข้าไปในร้านด้านในได้เพราะเจ้าเข้มงวดเกินไป เจ้ารู้วิธีฝึกฝนอย่างโง่เขลาเท่านั้น ฮ่าฮ่าก็ดีกว่าบางคนที่ถูกไล่ออกโดยตรง เจ้าไม่คิดว่าเสียนหยูจะถูกไล่ออกหรือไม่หากเขาได้รับการยอมรับในอนาคตจีหงบินโต้กลับร้านเซียนหยูมีความต้องการที่จะปกปิดใบหน้าของเขาดังนั้นเขาจึงเริ่มต้นอีกครั้งคนสองคนนี้ทะเลาะกันทุกครั้งที่เจอกันนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่หลิวเฟิงและเฉียนเล่ยเคยเจอเฉียนเล่ยอดไม่ได้ที่จะพูดว่าช้าก่อนอาจารย์จีรองผู้อำนวยการหมายความว่ายังไงท่านเคยเป็นนักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์มาก่อนใช่ไหม เมื่อได้ยินเขาถามคำถามนี้ สำนักงานของหลินเทียนฟานก็เงียบลงทันที ในความเป็นจริงหลานเซียนโหยได้เดาอะไรบางอย่างแล้วแต่เขามักจะถามอย่างสุภาพทุกครั้งที่พูดถึงโรงเรียนซือไดเคอร์ใบหน้าที่มีปัญหาของหยินเทียนฟานจะไม่ปรากฏแก่เขาใช่ข้าเรียนจบจากร้านด้านนอกของโรงเรียนซือไดเคอร์แต่ข้าทำได้ไม่ดีนักและข้ารู้สึกละอายใจแทนเพื่อนร่วมชั้นของข้าจีหงบินพูดเรียบๆหยินเทียนฟานโกรธจัดพูดขึ้นว่าข้าถูกไล่ออกข้าเรียนไม่จบแล้วยังไงข้าสามารถบังคับกองยานได้ด้วยทักษะของข้าเอง ข้าเรียนในแผนกบัญชาการดวงดาวของโรงเรียนซือไดเคอร์เป็นเวลาหลายปีต่อมาข้าถูกไล่ออกเนื่องจากสถานการณ์พิเศษบางอย่าง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ความเจ็บปวดก็วาบขึ้นในดวงตาของเขาแม้ว่าจะเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ตาม เมื่อใดก็ตามที่มีการพูดถึงเรื่องนี้หยินเทียนฟานยังคงไม่สามารถช่วยให้หัวใจของเขาเต้นแรงได้ ผิวของจีหงบินฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยเขากล่าวว่าเราไม่สามารถตำหนิเจ้าได้สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นแม้ว่ากำลังรบของเจ้าอาจจะไม่ดีนักแต่เจ้ามีความสามารถในการบังคับบัญชาจริงๆในเวลานั้นเราทุกคนคิดว่าเจ้าสามารถเข้าร่วมในร้านด้านในได้เมื่อเจ้าสำเร็จการศึกษาจากแผนกบัญชาการระหว่างดวงดาวในร้านด้านใน เจ้าอาจได้เป็นผู้บัญชาการกองยานของสหพันธรัฐ หยินเทียนฟานโบกมือ อย่าพูดเลย มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรตอนนี้ เซียนหยู วันนี้ข้ามาถึงจุดนี้แล้ว และข้าจะบอกเจ้าว่าทำไมข้าถึงถูกไล่ออก ตั้งแต่แรกและเตือนเจ้าด้วย ในขณะที่พูดเขามองไปที่หลิวเฟิงและเฉียนเล่ย ทำไมเจ้าสองคนยังเฝ้าดูอย่างไร้ประโยชน์ที่นี่ เจ้าอยากฟังอะไรที่น่าอายเกี่ยวกับชายแก่คนนี้ไหม ผู้อาวุโสจี พวกเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกับเซียนหยู พวกเขาไม่ควรจะฝึกฝนอะไรงั้นเหรอ หยินเทียนฟานพูดด้วยความโกรธ ดวงตาของจีหงบินขยับ เจ้าสองคนตามข้ามา หลิวเฟิงและเฉียนเล่ยถูกราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พาตัวไปด้วยความน่ากลัว ในสำนักงานเหลือเพียงหลานเซียนหยูและหยินเทียนฟาน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ข้ายังไม่มั่นใจเล็กน้อยเกี่ยวกับการถูกไล่ออกในตอนนั้น หยินเทียนฟานถอนหายใจเบาๆ ในขณะนี้หลานเซียนหยูดูเหมือนจะรู้สึกแก่เล็กน้อย จากอาจารย์ของเขาไม่ต้องสงสัยหรือว่าการดูแลเท่านั้นที่จะเป็นเช่นนั้นสำหรับยินเทียนฟานสิ่งเหล่านี้เป็นความทรงจำที่เลวร้ายอย่างแน่นอน ข้ากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาโดยตลอด สิ่งที่ผู้อาวุโสจีพูดนั้นถูกต้อง ในตอนนั้นข้าอยากจะได้รับการยอมรับให้เข้าไปในร้านด้านในสุดหัวใจ และข้าก็รู้สึกว่าข้าค่อนข้างมั่นใจ สิ่งที่เรียกว่าสายลมฤดูใบไม้ผลิคือความภาคภูมิใจ เมื่อข้าอยู่ในโรงเรียนซือไดเคอร์ ข้าค่อนข้างภาคภูมิใจในเวลานั้น ข้าสอบเข้าแผนกบัญชาการระหว่างดวงดาวของโรงเรียนซือไดเคอร์ด้วยผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ตอนนั้นข้าไม่อ้วนเหมือนตอนนี้แถมยังหล่ออีกด้วย นั่นมันเยี่ยมมากถ้าเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่เพราะกฎของโรงเรียนห้ามไม่ให้ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 มีความรัก มุมปากของหลานเซียนหยูกระตุก และเขาคิดกับตัวเองว่าอาจารย์ ท่านพูดนอกเรื่องหรือไม่ ในที่สุดหยินเทียนฟานก็พูดกลับมาอีกครั้งว่า นี่เจ้า ตอนนี้ข้ายังจำน้ำตาได้ ข้าไม่รู้จะรักษามันอย่างไรเมื่อได้มันมา และข้ารู้สึกเจ็บปวดเมื่อสูญเสียมันไป ข้าเข้าร่วมกับโรงเรียนซือไรเคอร์เป็นครั้งแรก และภายใต้การสอนขั้นสูงสุด ข้ามีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในทุกด้านตอนนั้น อาจารย์บอกว่าข้าเก่งมากในการบังคับระหว่างดวงดาวและข้าจะกลายเป็นผู้บัญชาการที่ยอดเยี่ยมในอนาคตอย่างแน่นอน ปัญหาเดียวคือข้าชอบใช้ปืนมากเกินไป ส่วนกลยุทธ์นั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในสนามรบ ดังนั้นในเวลานั้นข้าขึ้นชื่อว่ามีไหวพริบในการบังคับบัญชา เจ้าน่าจะเห็นสิ่งนี้ได้จากตอนที่ข้าขับยานขับไล่ หลานเซียนโหยพยักหน้าโดยไม่รู้ตัวสำหรับเขาแล้วหยินเทียนฟานเป็นคนที่เก่งที่สุดหยินเทียนฟานกล่าวต่อว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าของการศึกษาข้าได้รับประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวและกลวิธีแอบแฝงอาจารย์บางคนในสถาบันชอบความสามารถของข้าในด้านนี้และอาจารย์บางคนก็ไม่ชอบแต่ข้าไม่ได้สนใจ ข้าคิดเพียงว่ามันเพียงพอสำหรับข้าที่จะเป็นตัวของตัวเองสิ่งที่ข้าคิดว่าถูกต้อง ข้าต้องยึดมั่นในสิ่งนั้นในเวลานั้นข้ามักจะรู้ว่าบทเรียนบางอย่างจากอาจารย์ไม่จำเป็น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผลลัพธ์คือสิ่งที่สำคัญที่สุด จนกว่าจะถึงเวลานั้น เมื่อเขาพูดเช่นนี้ดวงตาของเขาฉายแววเจ็บปวด มันเป็นการสอบปลายภาคของภาคเรียนที่ 6 เมื่อการสอบจบลงข้าจะอายุ 18 ปีพอดี พูดง่ายๆก็คืออายุเท่านี้ ตอนที่ข้ากำลังจะเข้าโรงเรียนเพื่อศึกษาต่อ แต่สำหรับโรงเรียนซือไดเคอร์ข้าได้เรียนทุกวิชาของโรงเรียนระดับสูงแล้ว สิ่งต่อไปคือดูว่าข้าจะเข้าเรียนในร้านด้านในได้หรือไม่ ถ้าข้าไม่สามารถเข้าเรียนในร้านด้านในได้ ข้าสามารถเรียนต่อที่ร้านด้านนอกเป็นเวลา4 ปี ถ้าข้าได้เข้าไปในร้านด้านในข้าก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน ในตอนนั้นข้าเตรียมตัวมาอย่างดีและมั่นใจ ว่าข้าจะสามารถสอบเข้าร้านด้านในได้ อาจารย์ที่ดีที่สุดที่ปฏิบัติต่อข้าในตอนนั้น บอกข้าว่าข้ามีพรสวรรค์ในการบังคับบัญชายานสำรวจอวกาศ ข้าจะต้องเจิดจรัสในอนาคตดังนั้นในตอนนั้นข้าจึงหยิ่งยโสมาก และไม่สามารถฟังคำโน้มน้าวของคนอื่นได้ ปัญหาใหญ่ที่สุดของข้าคือการตรวจสอบตัวเองที่ข้าไม่เข้าใจ ต่อมาก็เข้าใจ แต่มันก็สายเกินไป
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ